สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้จะพาทำข้าวเม่าทอดค่ะค่ะก็จะมีกล้วยไข่กล้วยไข่ก็เลือกประมาณนี้นะคะให้มีสีเขียวน้อยๆนะคะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลมะพร้าวค่ะไข่ไก่ค่ะเกลือค่ะ จากนั้นก็จะเป็นข้าวเม่าค่ะข้าวเม่าแห้งแบบนี้นะคะ ค่ะจากนั้นแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวโพดค่ะ กะทิค่ะ น้ำปูนใสค่ะ จากนั้นก็จะเป็นมะพร้าวขูดค่ะ ค่ะลงมือทำเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นเราก็จะมาคั่วข้าวเม่าก่อนค่ะ ใช้ไฟกลางในการคั่วค่ะคั่วให้ออกเป็นสีเหลืองทองเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราคั่วมาได้สีทองประมาณนี้นะคะจากนั้นวางพักไว้ให้เย็นค่ะเดี๋ยวเราพอเย็นแล้วเราก็จะนำไปบดนะคะ เนี่ยค่ะข้าวเม่านี้ซื้อมาจากตลาดนะคะ ค่ะวางพักให้เย็นพอเย็นแล้วนะคะเราก็จะนำมาปั่นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ ค่ะก็จะปั่นให้หมดเลยค่ะจากนั้นเราก็จะมาผสมแป้งนะคะแป้งชุบ กล้วยนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ เกลือป่นค่ะ คนของแห้งค่ะ ค่ะจากนั้นใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ค่ะจากนั้นเราจะใช้มือนะคะล้างมือให้สะอาดนะ ค่ะใส่กะทิค่ะทยอยใส่ค่ะ เรานวดแป้งมาได้แบบนี้แล้วนะคะจากนั้นใส่น้ำปูนใสค่ะ ละลายแป้งค่ะ ค่ะทุกอย่างละลายดีแล้วค่ะ ค่ะเราก็จะมาเช็คแป้งค่ะ เนี่ยค่ะให้แป้งติดมือเราประมาณนี้นะคะ เนี่ยยกมือขึ้นให้แป้งติดมือเราประมาณนี้นี่คือใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะจากนั้นพักแป้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จะมาผสมแป้งฝอยนะคะแป้งฝอยกับแป้งชุบข้าวเม่าคนละตัวกันนะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ เกลือป่นค่ะ น้ำตาลค่ะ ค่ะจากนั้นใส่กะทิลงไปค่ะ ค่ะจากนั้นใส่น้ำปูนใสค่ะ ส่วนผสมต่างๆอยู่ใต้คลิปนะคะ ค่ะทุกอย่างเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็จะวางพักเอาไว้ค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จะมาผัด ข้าวเม่ากันค่ะน้ำตาลค่ะ มันเป็นกะทิค่ะ ผัดให้น้ำตาลละลายก่อนค่ะ หลังจากน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะจากนั้นใส่ มะพร้าวลงไปค่ะมะพร้าวขูดค่ะ เกลือป่นค่ะ ค่ะจากนั้นใส่ข้าวเม่าลงไปค่ะ ผัดให้แห้งค่ะ พอเขาแห้งแบบนี้แล้วนะคะ เนี่ย เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ เนี่ยก็จะได้แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ พอเขาแห้งแบบนี้เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ พักไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาปอกกล้วยค่ะ กล้วยไข่นะคะ ถ้ามีเส้นใยก็ให้ดึงออกให้หมดนะคะ พักไว้ค่ะ ดึงออกแบบนี้ค่ะ ให้สุกแบบนี้นะคะ ถ้าเอาห่ามเดี๋ยวเขาจะฝาด หรือเปรี้ยวนะคะ ให้เอาสุก สุกพอดีพอดีค่ะ ค่ะ มีเส้นใยดึงออกค่ะ ค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้หยิบข้าวเม่าขึ้นมาค่ะ แผ่ออกค่ะ กะให้เขาห่อกล้วยให้หุ้มนะคะ จากนั้นวางกล้วยลงไปค่ะ ปิดหัวปิดท้าย คลึง นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ วางพักไว้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราห่อกล้วยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นวางพักไว้ค่ะ รอน้ำมันร้อนค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเช็คน้ำมันค่ะ ถ้าเขาฟูขึ้นมาแบบนี้ก็คือร้อนแล้วนะคะ เนี่ย ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำกล้วยลงเลยค่ะ เบาไฟลงนะคะ ค่ะ ก่อนนำข้าวเม่ามาชุบแป้งนะคะ ให้เราคนก่อน ค่ะ จากนั้นนำข้าวเม่ามาชุบค่ะ วางลงไปเลยค่ะ เราจะทอดกี่ลูกเราก็วางลงไป แค่นี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำใส่กระทะเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นวางลงในกระทะเลยค่ะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ค่ะ ยังไม่ต้องคนนะ ให้เขาเซ็ตตัวก่อน พอเขาเซ็ตตัวแล้วเราก็จะกลับค่ะ เราคนได้นะคะ เนี่ยคนกลับข้างล่างขึ้นข้างบน จะได้ข้างล่างจะได้ไม่ไหม้นะคะ พอเขาเซ็ตตัวแล้วเราก็กลับนี่ค่ะ ค่ะ แล้วรอจนกว่าเขาจะเหลืองกรอบค่ะ ค่ะ หลังจากที่เหลืองดีแล้วนะคะ กรอบดีแล้วเราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ ค่ะ นำขึ้นค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราจะทอดรอบต่อไปให้เราช้อนเศษแป้งขึ้นให้หมดนะคะ ค่ะ พอนั่นเราจะทำแป้งฝอยเลยนะคะ ให้เรายกสูงหน่อยนะ เวลาใส่กระทะ ให้เรายกมือสูงหน่อยนะคะ รอให้กรอบค่ะ รอให้เขาฟูขึ้นมาแบบนี้นะคะ ค่ะ พอเขาฟูแบบนี้แล้วเราก็ตะล่อมเลยค่ะ เราดัดทรงเลยนะคะ เราอยากได้ทรงแบบไหนให้เราดัดตอนนี้เลยนะ พอเขากรอบแล้วจะดัดไม่ได้นะคะ ให้เราดัดตอนนี้เลยค่ะ เราก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้ทำรูปทรงสวยงามอะไรมากมายนะคะ เราจะทำง่ายๆค่ะ ค่ะ พอกรอบแล้วเราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาชิมค่ะ แป้งฝอยนี่ก็กรอบนะคะ อร่อยด้วยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาชิมค่ะ ดูเนื้อในค่ะ นี่ค่ะ เนื้อในก็จะประมาณนี้ค่ะ ชิมค่ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ หวานมันหอม ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ